คุณผู้ชมฮะ คำถามคือแล้วมันจะยังไงต่อไป อาจารย์วิษณุบอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกามีมติออกมาแล้ว 10-0 เป็นเอกฉันท์เห็นว่าไม่ถูกต้องและชอบธรรม จึงสั่งการเห็นควรให้ตำรวจกลับไปแก้ไขให้ถูกต้องแปลว่าอะไร กลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไงกับคำสั่งนี้คุณผู้ชมปัจจุบันใครเป็นผบ.ตร.ครับ บิ๊กต่อ
อ๋อว่านายกสั่งแล้ววันนี้กลับมาแล้ว
ดังนั้นตอนนี้บิ๊กต่อกลับไปเป็นผบ.ตร.อีกครั้ง
ค่ะ
บิ๊กต่ออาจจะต้องตัดสินใจ
อืมอืม
ว่าจะเอายังไงกับคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนครับคุณผู้ชมฮะ คือ ฟังเสียงอาจารย์วิษณุ
คือกรณีคุณสุรเชษฐ์เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน เป็นการสั่งตามแบบที่เคยสั่งกันมาในอดีต แต่อย่างไรก็ตามในพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ล่าสุดมันได้เพิ่มมาตราไว้แบบมาตราหนึ่งว่า ในกรณีที่การสั่งให้ตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน ไปกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของบุคคลนั้น การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน จะต้องกระทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะจากคณะกรรมการสอบสวน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการสอบสวนตั้งปั๊บก็ออกคำสั่งปลดปุ๊บติดกันอีกฉบับหนึ่งทันทีกฤษฎีกาจึงเห็นว่า ไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมก็สมควรไปจัดการแก้ไขเสียให้ถูกต้องหรือจะเปลี่ยนใจดำเนินการอย่างไรก็สุดแท้แต่เป็นอำนาจของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไป เพราะฉะนั้นสถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็คือขณะนี้ ยังอยู่ระหว่างรอนำความกราบบังคมทูล ซึ่งการที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ออกจากราชการไปก่อนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าได้ทำถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่
แมว 999 ชีวิต ไม่ใช่แค่แมว 9 ชีวิตแล้วบิ๊กโจ๊ก คือคุณผู้ชมเขาวิเคราะห์กันไปถึงขั้นว่าคืออำนาจกลับไปอยู่ที่ตร.นั่นแปลว่าอะไร บิ๊กต่อ คือบิ๊กต่อเมื่อเห็นคำสั่งกฤษฎีกาไม่ถูกต้องแล้วอาจจะไปร้องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งออกจากราชการของบิ๊กโจ๊กไว้ก่อน อาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะไปเพิกถอนคำสั่งร้องขอต่อศาลปกครองได้ก็แปลว่าก็กลับมาเหรอ นี่จึงเป็นที่มาที่บทสรุปสุดท้ายอาจารย์วิษณุบอกว่า ก็บิ๊กโจ๊กก็ยังมีโอกาสได้เป็นผบ.ตร.ไง
แน่นอนเพราะถ้ากลับมาอยู่ในตำแหน่งรองผบตรเดิมอะค่ะ
ใครก็ตามที่อยู่ในตำแหน่งรองผบ.ตร.ก็มีโอกาสได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ไง
อืม
นี่จึงเป็นที่มาแมว 999 ชีวิต อันนี้ต้องจับตากันอย่างยิ่งใหญ่ฮะคุณผู้ชมว่าจะไงต่อไปนะ
จะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเนาะ
นั่นนะสิครับ
step ต่อไป